สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ คิดถึงครูนอร่าไหมคะ <laughs> สวัสดีค่ะ หายไปนานเลยนะ อาทิตย์หนึ่งนะคะ สวัสดีทั้งสองช่องทางนะคะ ทั้งเพจแล้วก็ทั้ง TikTok นะจ๊ะ คิดถึงกันไหมเอ่ยนะ คิดถึงกันไหมเอ่ย <laughs> นะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายครูนอร่านิดนึงนะ วันนี้จะทักทายแบบสั้นๆนะ แล้วครูนอร่าจะรีบแชร์เร็วๆ <laughs> พอดีว่านะคะ แสงใกล้หมดแล้วค่ะนะคะ แสงใกล้หมดนะคะ เป็นการเร่งรัดให้ครูนอร่ารีบสอนให้จบเร็วๆนะคะรีบสอนให้จบเร็วๆ <laughs> อย่าพูดนานนะคะ อย่าเล่นมุกนานด้วยอะไรแบบนี้ <laughs> ครั้งที่แล้วนะโหครูนอร่าก็ลีลานะลีลา <laughs> ใครได้ดูไลฟ์ที่แล้วบ้าง <laughs> นะคะ วันนี้นะบอกเลยครูนอร่าไลฟ์โดยที่ไม่ได้แต่งหน้า ไม่ได้แต่งหน้าเลยนะคะ ใส่ hairpiece อย่างเดียวกับตุ้มหูนะ <laughs> แล้วก็ไลฟ์เลยนะคะ เพราะว่า เวลาเร่งรัดครูนอร่าเหลือเกินเนี่ย <laughs> สวัสดีค่ะ คุณไอ อะไรเอ่ยนะคะครูนอร่าอ่านไม่ออกเนี่ย อิโตมาโตสหรือเปล่าเอ่ยครูนอร่าเรียกถูกไหมเนี่ยนะขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเรียกผิดนะพิมพ์ ชื่อให้ครูนอร่าทีนะจะได้อ่านถูกจะได้เรียกถูกโอเคปะเสียงชัดไหมคะทาง TikTok เสียงครูนอร่าชัดไหมคะ วันนี้จะมาให้สามอะไรสามความลับ <laughs> จริงๆแล้วมันคือ3กฎง่ายๆนะคะ ที่จะทำให้สร้างผู้ติดตาม TikTok ได้รวดเร็วนะคะ ชื่อเต็มๆว่าอะไรนะครูนอร่าจำไม่ได้ละ <laughs> พาดหัวเองแล้วก็ลืมไปแล้ว3กฎง่ายๆนะเพิ่มผู้ติดตามไวใน TikTok ใครอยากรู้บ้างนะคะ มันง่ายมากนะมันง่ายมาก ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดแชร์ด้วยนะจ๊ะนะคะ กดแชร์แบ่งปันนะคะ เดี๋ยวครูนอร่าดูก่อนนะว่า นะคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะทำเพจอยู่นะ และก็มีผู้ติดตาม TikTok เนี่ยถึง1,000 คนแล้วนะ ครูนอร่าแนะนำว่าคุณจะทำออนไลน์ที่แบบโคตรง่ายมากแล้วตอนนี้ง่ายมากนะคะ หน้าไม่ต้องแต่งนะคะ หน้าไม่ต้องแต่งนะคิ้วคือครูนอร่าใช้ฟิลเตอร์หมดเลยนะคะ ทั้งนั้นคือมันโคตรสบายโคตรง่ายนะคะ แล้วก็ไลฟ์ทีเดียว2ช่องทางมือถือช่องเดียวไปเลยนะคะ เครื่องเดียวไปเลยนะคะนะ เมื่อก่อนครูนอร่าไลฟ์เนี่ยต้องแบบมองกล้องหนึ่งของ TikTok นะคะ กล้องหนึ่งของเพจใช่ไหมตอนนี้คือทีเดียวจบ ทีเดียวจบปึ้ง <laughs> ถูกใจครูนอร่าชอบนะ ชอบอะไรที่แบบมันง่ายๆสบายๆนะ แล้วเวลาคุณได้ทำอะไรที่ แบบมันง่ายๆสบายๆคุณจะสามารถทำมันได้ต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะแบบสิ่งใหม่ๆแบบเนี้ยคุณจะทำได้ต่อเนื่องนะคะ สวัสดีค่ะ คุณทิติพงศ์สวัสดีค่ะ กิ๊กกิ้ว <laughs> ทักทายนะ อันนี้คือการทักทายของครูนอร่าแล้วค่ะ <laughs> นะ ตลกไหมนะคะ ตลกไหม เดี๋ยวครูนอร่าแชร์ก่อนนะคะ แชร์ ขอเวลาแชร์แป๊บเดียวนะ แล้วจะเริ่มสอนละ กว่าจะได้จับมือถือมาแชร์ใช่ไหมครูนอร่านานเกินนะคะนานเกินนะคะ สวัสดีค่ะคุณหนุ่ยนะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะยินดีที่เข้ามาดูไลฟ์ของครูนอร่านะคะ <laughs> อย่าลืมเข้าไปกดติดตามที่เพจของครูนอร่าได้นะคะเข้าไปจิ้มที่ bio link นะมันจะเด้งมาที่เพจนะซึ่งในไลฟ์ทุกไลฟ์ของครูนอร่าจะบันทึกเอาไว้นะคะในเพจเลยนะคะแบบนี้เลยนะคะแบบนี้เป๊ะเลยนะคะ <laughs> ไม่ได้แบบมีการตัดต่อแต่อย่างใดนะคะ เดี๋ยวครูนอร่าขอแชร์สัก2กลุ่มนะคะแล้วก็ จะเริ่มสอนแล้วนะเพราะว่าแสงใกล้จะหมดแล้วนะคะ <laughs> แสงใกล้จะหมดเลย นะคะ ขอ1กลุ่มไป นะคะใครมาดูย้อนหลังนะพิมพ์บอกครูนอร่าทีนะคะว่ามาย้อนหลังนะ ไปเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะคะกฎแรกนะกฎง่ายๆนะคะกฎง่ายๆนะคะที่ คุณจะสามารถเพิ่มผู้ติดตามได้ไวนะคะกฎแรกนะคะกฎแรกนั่นก็คือนะคะหมึกมดจ้าหมึกมดจ้านะคะ ไม่ได้ไลฟ์มา จะอาทิตย์หนึ่งแหละ <laughs> นะกฎแรกนะคะมีการแอบดูโพยนะคะอันนี้เป็นการทำให้เพื่อนๆดูตัวอย่างนะคะว่าเวลาไลฟ์เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องแบบเป๊ะนะคะเราสามารถมีโพยได้นะคะอาจารย์บัณฑิตก็มีโพยได้นะคะดังนั้นถ้าใครอยากจะไลฟ์เนี่ยคุณไม่ต้องกลัวเลยว่าเฮ้ยฉันจะจำไม่ได้คุณจดโพยไปเลยนะคะคุณแล้วก็ใช้ประจำนะสิ่งแรกเลยนะนั่นก็คือนะคะ คนจะตามคุณเมื่อไหร่อ่ะไหนใครตอบสิคนจะตามคุณเมื่อไหร่ คนจะมาติดตามคุณเพื่ออะไร นะคะใครตอบคำตอบนี้ได้ก็คือรู้ข้อแรกเลยนะคะ มาย้อนหลังได้ใช่ค่ะมาย้อนหลังได้ค่ะนะคะ ข้อแรกนะคะนั่นคือคุณจะต้องให้คุณค่า ช่องของคุณต้องให้คุณค่าอะไรบางอย่าง ครูนอร่าบอกชัดเจนเลยนะว่านะคะถ้าแนวทางช่องของคุณไม่ชัดเจน คนที่เขามาเจอคลิปของคุณ เขา ครูนอร่าเองยังเป็นเลยนะเวลาไปเจอคลิปเอ๊ะเอ้ยคนนี้ตลกดีนะคือครูนอร่าก็ชอบตลกนะ <laughs> ชอบดูตลกชอบดูอะไรสวยๆงามๆนะแต่ครูนอร่าก็จะเข้าไปดูว่า ช่องของเขาเนี่ยให้ เนื้อหาหรือให้อะไรแก่ครูบ้างนะคะ ยกตัวอย่างถ้าเกิดว่าเป็นช่องครูที่ทำสอนออนไลน์นะสอนออนไลน์มีครูคนไหนบ้างอาจารย์บัณฑิตง่ายนะคะโค้ชใหม่ไงโค้ชนิดหน่อยนะคะคือคนดังๆครูนอร่าก็จะไปติดตามนะเพราะว่าครูนอร่ารู้ว่าช่องเขาต้องให้ความรู้เกี่ยวกับทางด้านออนไลน์นะคะแต่คนหน้าใหม่ไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัวว่าคนจะไม่ติดตามนะคะถ้าคุณมีแนวทางที่ชัดเจนนะคะ ทำยังไงจะให้คนเขารู้ว่าคุณเป็นแนวทางที่ชัดเจนนั่นคือคุณต้องทำคลิปนะคะที่มันมีแนวทางชัดเจนไปเลยเช่นนะคะสมมติคุณนะคะเป็นสายความสวยความงามนะเช่นอยากจะแต่งหน้านะอยากทำคลิปแต่งหน้าสอนแต่งหน้าคุณรู้ไหมเรื่องความสวยความงามนะยังไงคนก็ตาม ยังไงคนก็ตามนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะคุณธิติพงศ์นะคะพิมพ์สรุปมาให้ครูด้วยนะคะข้อแรกนะคะนั้นนะคะคุณต้องให้คุณค่าอะไรบางอย่างเช่น คุณเก่งทางด้านไหนถ้าคุณเก่งเรื่องลงทุนคุณเน้นทำคลิปเรื่องลงทุนไปเลย แล้วคนที่เขาสนใจเรื่องลงทุนเขาจะติดตามคุณแต่ถ้าคุณสเปะสปะนะคะเช่นคุณ ทำไลฟ์สไตล์บ้างนะคะไลฟ์สไตล์นะไปเที่ยวบ้างนะคะคาเฟ่บ้างนะคะเสร็จแล้วนะคะไปทำอาหารบ้างนะเสร็จแล้วนะคะไปเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะคะเล่นกับหมาเล่นกับแมวนะคะเสร็จแล้วไปเลี้ยงลูกนะคะมีหลายอย่างมากคนที่เขาดูเนี่ยเขาไม่รู้ว่าคุณให้อะไรแก่เขา ดังนั้นเรื่องนี้สำคัญมากนะคะคุณต้องเป็นแนวทางที่ชัดเจนคุณต้องให้คุณค่าอะไรบางอย่างนะคะบางคนอาจจะทำคลิปอาจจะเป็นคนที่แบบ เก่งทางเรื่องการสร้างแรงบันดาลใจนะคะคุณก็สามารถให้แรงบันดาลใจในช่องของคุณนะคะคุณทำให้มันเป็นแนวทางชัดเจนไปโดยเฉพาะมือใหม่ที่ทำ TikTok นะคะโดยเฉพาะมือใหม่นะคนที่เขาดังแล้วอ่ะคนที่เขามีคนตามเยอะๆแล้วเขาจะทำอะไรก็ได้นึกออกไหมเขาจะไลฟ์สไตล์ก็ได้วันนี้เขาอยากจะทำอาหารเขาก็ทำได้ถูกป่ะเขาดังแล้วนะคะเหมือนดาราดังอ่ะเวลาดังดาราดังเขาทำอะไรแล้วก็อยากดูนะอยากรู้ไปหมดเขาไปเที่ยวไหนนะเขาทำกับข้าวอะไรนะเขาเล่นกับน้องหมาหรือเปล่านะคะมีสไตล์การแต่งตัวยังไงอะไรเงี้ยคือเราจะติดตามเขาหมดถ้าเขาดังแล้วแต่สำหรับคนที่ยังไม่ดังนะคุณต้องเอาแนวทางคุณให้ชัดเจนเพื่อให้คนที่เขามาดูคลิปของคุณมาดูช่องคุณเขาจะได้รู้ว่าคุณให้อะไรแก่เขานะคะซึ่งแนวทางเนี่ยมันเยอะมากเลยนะคะในการทำ TikTok นะคะ เรื่องการท่องเที่ยวก็ได้นะถ้าหากว่าคุณอาจจะเป็นไกด์ก็ได้นะคะหรือคุณแบบชอบจัดทริปทัวร์อะไรอย่างเงี้ยคือมันมีหลากหลายมากในการสร้างตัวตนบน TikTok นะบอกเลยใน TikTok ให้แบบเยอะมากแนวทางให้คุณเยอะมากนะดังนั้นมันเป็นโอกาสที่คุณสามารถเอาตัวคุณเข้ามาอยู่ใน TikTok แล้วโตได้และแบบหลายแนวทางมากนะคะคุณเอาให้ชัดเจนว่าคุณจะเอาอะไรนะคะต่อไปข้อที่2นะคะคุณว่าแบบไปสั้นๆนะคะจะได้ทันแสง <laughs> จะได้ทันแสงนะคะเพื่อนๆนะคะ ข้อที่2นะคะนะคะ ดูโพยกันแบบนี้เลยนะคะ ข้อที่2เนี่ยคุณพลาดไม่ได้เลยนะถ้าคุณอยากเพิ่มผู้ติดตามไวๆเพราะคุณพลาดสิ่งนี้นะต่อให้คุณทำดีแค่ไหนนะทำให้ต่อให้คุณแบบมีคอนเทนต์แบบโคตรดีนะเนื้อหาแบบสุดยอดนะคะ เขาก็ไม่เห็นคุณ เขาก็ไม่เห็นคุณถ้าคุณไม่ได้ทำสิ่งนี้นะคะ ไหนนะในขอครูดูข้อความในเพจหน่อยนะคะ ไหนนะคะครูนอร่าเนี่ยจะบอกก็ไม่บอกดีสวัสดีค่ะอ๋อคุณน้องนะคะสวัสดีพี่นอร่าคนสวยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะเน้นคำว่าคนสวย <laughs> นะคะนะคะข้อที่2นะคะต่อให้คุณทำคลิปดีแค่ไหนเนี่ยคนก็ไม่ติดตามคุณคนก็ไม่รู้จักคุณถ้าคุณไม่ใช้สิ่งนี้นะคะนั่นก็คือ เห็นไหม แฮชแท็ก คุณต้องใช้แฮชแท็กให้เป็นนะคะใช้แฮชแท็กให้เป็นนะคะ ซึ่งแฮชแท็กที่คุณใช้เนี่ยมันจะช่วยดึงคลิปของคุณไปสู่คนที่เขาสนใจเรื่องนั้นนะคะแล้วครูนอร่าบอกเลยนะคนที่ให้ความรู้นะคนที่ทำคลิปนะคะหรือว่าเป็นช่องเกี่ยวกับความรู้ว่าคุณพลาดแฮชแท็กนี้ไม่ได้เลยนะคะตลอดปีที่ผ่านมาและตั้งแต่ปีที่แล้วยันปีนี้นะคะ แฮชแท็ก TikTok Uni นะคะยังครองอันดับหนึ่งนะคะดังนั้นใครที่เป็นสายให้ความรู้นะคะไม่ว่าจะเป็นแรงบันดาลใจนะคะหรือให้ความรู้การแต่งหน้านะความรู้เกี่ยวกับอะไรก็ได้ที่เป็นความรู้อะ คุณใช้แฮชแท็กนี้ไปเลย TikTok Uni นะคะเพื่อเพิ่มการมองเห็นให้แก่คนนะคะคุณทำคลิปแล้วนะคะบางคนอาจจะคิดว่านะบางคนคิดว่าเฮ้ยไอที่ฉันเห็นคลิปแบบว่าเยอะๆที่แบบยอดวิวเยอะไม่เห็นเขาใส่แฮชแท็กอะไรเลยนะคะไม่เห็นเขาใส่แฮชแท็กอะไรเลยนะคะแต่คุณรู้ไหมว่านะคะ คุณรู้ไหมว่าถ้าคุณใส่แฮชแท็กไปคุณจะเพิ่มได้มากขึ้น คุณจะเพิ่มการมองเห็นได้มากขึ้นคนที่เวลาที่คุณเห็นคลิปแล้วเขาไม่ได้ใส่แฮชแท็กไม่ใส่พาดหัวไม่ใส่อะไรเลยเนี่ยมันคือคลิปไวรัลแล้วไง มันคือคลิปไวรัลแล้ว ครูนอร่าก็ทำคลิปไวรัล 1.5 ล้านวิวแบบเดียวง่ายๆสบายๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะด้วยนะครูนอร่าบอกเลยมันไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยมันง่ายๆสบายๆนะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะให้เพิ่มผู้ติดตามได้รวดเร็วนะคุณจำเป็นจะต้องดึงตัวคุณไปให้เจอกลุ่มลูกค้าของคุณกลุ่มฐานแฟนของคุณดังนั้นคุณต้องเอาแฮชแท็กดึงช่วยนะคะต้องใช้แฮชแท็กอันนี้คือสำคัญมากเลยนะแล้วใช้แฮชแท็กที่มันเป็นประโยชน์ต่อคุณนะคะแฮชแท็กที่ไม่เป็นประโยชน์ไม่ต้องใส่เช่นอย่าปิดกั้นการมองเห็นหนูนะแฮชแท็ก TikTok แฮชแท็ก FYP แบบนี้ไม่ต้องเขียน ใช้แฮชแท็กที่มันเป็นประโยชน์ตัวนั้นจะช่วยนะคะให้คนมองเห็นคุณนะสมมติคุณแบบว่า ทำคลิปดีมากแล้วคุณได้ใส่แฮชแท็กไปด้วยมันก็เหมือนกับคุณแบบ ได้โหนกระแสไปด้วยนะคะเอาฉันไปทีนะคะเอาคลิปฉันไปทีนะเอาไปโดนตาผู้คนทีเพราะเมื่อไหร่ถ้าคุณคลิปของคุณมีคนดูใช่ไหมมียอดวิว นั่นหมายความว่าการเพิ่มโอกาสการมองเห็นของคุณก็เพิ่มมากขึ้นเพิ่มให้มีคนมาติดตามคุณได้มากขึ้นนะคะดังนั้นต้องใช้แฮชแท็ก นะคะไปหาแฮชแท็กที่เหมาะกับธุรกิจของคุณนะคะ ซึ่งครูนอร่าบอกเลยว่าถ้าเป็นสายความรู้ไม่ว่าคุณจะสายความรู้ทางด้านไหนเพราะความรู้นะมันแบ่งออกเป็นหลายทางนึกออกไหมความรู้แบ่งออกเป็นหลายทางใช้แฮชแท็ก TikTok Uni เพิ่มเข้าไปนะคะจะช่วยคลิปของคุณได้มากนะคะ สวัสดีค่ะคุณดี พาเลินหรือเปล่าคะคุณดีพาเลินหรือเปล่าคะสวัสดีค่ะคุณตูนนะสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะสวัสดีทุกคนที่ติดตามครูนอร่าด้วยนะคะนะคะต่อไปข้อสุดท้ายนะข้อที่3นะข้อที่3 แอบเผยไปข้อที่2นิดๆอ๋อใครได้มากใครได้คีย์ว่านะคะแอบเผยไปข้อที่2นิดๆนะคะ นะคะ ข้อที่3นี่ครูนอร่าไม่เขียนแล้วนะเพราะว่าแสงจะหมดแล้ว <laughs> แสงจะหมดแล้วนะคะข้อที่3นะถ้าคุณอยากเพิ่มผู้ติดตามได้เร็ว คุณต้องทำคลิปไวรัล นะคะ คุณต้องทำคลิปไวรัล เพื่อเปิดให้แบบคนได้มาเจอคุณเยอะๆอย่างครูนอร่าได้ผู้ติดตามแบบพรึบพรับพรึบพรับนะตอนที่ครูนอร่า ทำ คลิปไวรัลได้ นะคะซึ่งคลิปไวรัลอ่ะมันง่ายคุณสามารถใช้อย่างอื่นได้นะคะน่ารักนะคะขอบคุณค่ะน้องๆนะคะ คุณสามารถใช้อะไรหลายอย่างได้ไม่จำเป็นต้องเป็นแนวไม่จำเป็นต้องเป็นความรู้การทำคลิปไวรัลมันมีหลายแนวทางค่ะให้คุณทำนะคะแต่ครูนอร่าแบบว่า การันตีเลยนะว่าการที่มันจะเกิดไวรัลได้นะ คุณต้อง วางใจ ในคลิปนั้น นะคะ มันจะไม่การทำคลิปไวรัลมันจะไม่ได้ใส่ความรู้สึกแบบว่า คลิปนี้จะได้ยอดวิวเท่าไหร่วะคลิปนี้จะแตะล้านหรือยังนะคะ มันไม่ใช่แค่ว่าคุณทำคลิปอะไรไปก็ได้แล้วมันได้นะมันจะต้องมีใส่พลังงานความรู้สึก การวางจิตวางใจของคุณเพิ่มเข้าไปด้วย เพราะครูนอร่าจำได้เลยตอนที่ครูนอร่าทำคลิปไวรัลนั่นคือครูนอร่าแบบว่าปล่อยวางแบบชัดเจนนะปล่อยวางแบบชัดเจนนะแต่สิ่งสำคัญนะก่อนที่คุณจะทำคลิปไวรัลคือคุณต้องทำคลิปของคุณให้สม่ำเสมอก่อนให้มันมีหน้าร้านให้ครบก่อนนะความรู้อะไรที่คุณอยากจะเอาไปนำเสนอให้แก่ ฐานแฟนของคุณ เตรียมไว้ให้เยอะก่อนอย่าเพิ่งไปลุ้นว่าฉันจะเอาไวรัลเอาไวรัลเพราะเมื่อไหร่ถ้าคุณไวรัลปุ๊บแต่ร้านคุณไม่มีอะไรเลยนะคะช่องของคุณยังมีคลิปอยู่แค่ไม่กี่คลิป ครูนอร่าบอกเลยว่าทำไวรัลไปก็เท่านั้น คนจะไม่ได้สนใจคุณเพราะว่าคุณยังไม่มีอะไรให้น่าสนใจนะคะดังนั้นใครที่เป็นมือใหม่ทำ TikTok ยังไม่ต้องไปโฟกัสคลิปไวรัลให้คุณโฟกัสว่าคุณได้ทำคลิปที่ให้คุณค่าอะไรแก่ฐานแฟนของคุณแบบชัดเจนแล้วหรือยังนะคะแล้วใช้วิธีการทำให้ถูกเช่นแฮชแท็กต้องมีพาดหัวคลิปต้องมีภาพปกต้องมีพวกนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องมีเป็นการสะสมสินค้าสะสมแกลเลอรี่ช่องของคุณนะคะหลังจากนั้นนะครูนอร่าบอกเลยว่าประมาณสัก3เดือนนะคะสัก3เดือนมีแกลเลอรี่เยอะแล้วนะมีคลิปอย่างน้อยละ90คลิปถูกป่ะ90คลิปเนี่ยโอ้โหร้านค่อนข้างเยอะแล้วแล้วคุณค่อยคิดเอ๊ะฉันจะทำอะไรไวรัลดีนะคะแต่ก็คือคุณจะต้องดูพลังงานคุณด้วยนะว่าตอนนี้คุณวางใจได้ยังนะคะคุณแบบว่าทำมันแบบชิลๆทำได้แบบ flow แบบสบายๆหรือเปล่านะคะการที่แบบตั้งใจทำคลิปไวรัลมันจะไม่ได้ <laughs> มันจะไม่ได้นะ เมื่อไหร่ที่แบบว่าคุณมีสมาธิ นะคะแล้วคุณแบบ เชื่อมั่นในตัวเองว่ายังไงก็แล้วแต่ มันจะมีวันที่ฉันมีคลิปไวรัล นะมันจะมีวันนั้นอยู่แล้วนะคะแล้วคุณทำมันด้วยความสนุก คุณมีความสุขที่คุณได้ทำคลิปนั้นออกมา แล้วคุณก็แบบ ปล่อยเลยนะคะปล่อยให้แบบให้มันไปเลยนะคะปล่อยให้มันไปเลยนะคะเรื่องนี้คือสำคัญมากนะสำคัญมาก สังเกตดูนะบางคนนะไม่รู้ตัวเองว่าคลิปไวรัลแล้วเฮ้ยฉันแบบว่าโพสไปเฉยๆแม่งโห เยอะมากนะคะมาจากไหนงงมาก มันเป็นเพราะแบบนี้แหละมันเป็นเพราะว่าแบบคุณไม่ได้ไปโฟกัสมันว่ามันจะเท่าไหร่แล้วมันจะถึงหรือไม่ถึงมันจะเป็นยังไง นะคะมันเป็นอย่างนั้นนะแต่อย่าลืมนะสิ่งที่ครูนอร่าย้ำเสมอเลยนะคะนั่นก็คือให้สะสมแกลเลอรี่ของคุณสะสมคลังสินค้าคลังความรู้ของคุณให้เต็มช่องให้พร้อมก่อนนะเพราะเมื่อไหร่ที่คุณไปคลิปคุณไวรัลแล้วนั่นหมายถึงว่าโอกาสที่คุณจะได้ไปโฆษณาช่องคุณโปรโมตตัวเองเนี่ยมันมาถึงแล้วนะคะแล้วเมื่อวันนั้นมาถึงใช่ไหมคนเขาเห็นว่าช่องคุณให้คุณค่าเกี่ยวกับอะไรให้อะไร เขาดูว่าน่าสนใจเขาจะกดติดตามคุณและมันโคตรเร็วนะคะครูนอร่าการันตีเลยมันโคตรเร็วนะคะนะคะ นะคะ3กฎง่ายๆวันนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะถ้ามีประโยชน์นะคะอย่าลืมกดแชร์แบ่งปันกันออกไปและถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆนะคะเกี่ยวกับการทำ TikTok การทำออนไลน์นะคะรวมถึงทางด้าน mindset นะเรื่องจิตวิญญาณต่างก็อย่าลืมกดติดตามนะคะที่เพจของครูนอร่าแล้วก็ติดตามที่ช่องของครูนอร่าได้เลยนะคะ ใครที่อยากจะมาดูตั้งแต่ต้นนะคะมาไม่ทันช่วงต้นนะคะเข้าไปติดตามที่เพจนะคลิกไปที่ bio link นะคะจะเจอเพจของครูนอร่านะคะจะมีบันทึก rerun เอาไว้นะคะจะได้ไม่พลาดนะคะทุกเม็ดเก็บกันไปให้เต็มที่นะคะนะคะวันนี้แสงหมดแล้วนะคะขอบคุณทุกๆคนนะขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์นะคะขอบคุณที่ติดตามกันนะคะขอบคุณที่ สละเวลานะคะเวลาอันมีคุณค่านะคะมาให้นะคะให้ความสนใจในเรื่องที่ครูนอร่าสอนนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะน่ารักทุกคนเลยนะคะไปแล้วค่ะนะคะทานข้าวกันให้อร่อยนะคะครูนอร่าไปดีบ๊ายบาย <laughs> ไปแล้วค่ะนะคะ จุ๊บๆนะคะรักทุกคนเลยนะคะ ไปแล้ว